มาดูดิเขาชกแล้ว
เตะ
เด้เด้ค่อยๆลูก เด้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 ไม่เอาเลยมั่วเด้ วาง ใกล้ๆดิใกล้ๆดิ อยู่ใกล้ๆดิ บังเอา อะไรดิ เด้เด้ไม่กลัวอะไร เอาไว้ดิเอาไว้ดิดิทรงมวยดีดีลูกดีดีสวยสวยดียืนมวยดีลูกใกล้ใกล้ใกล้เวลาออกไว้ใกล้ดิบังกระโต้อะออกใกล้ ดียืนอะไรถูกแล้วเดินไปเสือไปเสือเข้าไปเสือเข้าไปหมัดซ้ายนำหน่อยหมัดซ้ายนำอะไรหมุนออกหมัดซ้ายนำแล้วหมุนออก ดีนะสวยถอยสวยดีอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะ ดีทีบนะทีบ ที ดีสวยหมุนออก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 ดี นะหมุนออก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 ดีดีทีบทีบ ดีดีทีบดีทีบดีทีบดีดีดีนิ่ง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  ดีดีดีนิ่ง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 หมุนออกลูกกระแทกซ้ายแล้วหมุนออก ดีสองกาดดีดีอะไร สวยสวย สวยซ้ายนำดิอะไรดี มาซ้ายนำดิดีทีบดี
150 150 150
เร็วเร็วเร็ว ดีหมุนออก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 ขี้ไปตี ตีขี้เลยตี ตีได้เลยตีเอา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  ตีเอา ตีเอาตีเอา ตีเลย ดีได้นะ กระแทกซ้ายกระแทกซ้ายกระแทกซ้าย
เอาเยอะเอาเยอะ
กระแทกซ้ายกระแทกซ้ายกระแทกซ้าย กระแทกซ้ายสู้ไหน ดี ขี้ไว้ไปไปตั้งแขน ตั้งแขน ตั้งแขนตี ตั้งแขนเข้าไปเลย พี่ชานบอกมันตั้งแขนกระชากคอดิ ไอ้แกขึ้นไปเฮ้ยเมื่อกี้สวยแล้ว เฮ้ยฝีมือนะเฮ้ย ฝีมือฝีมือหมุนหมุนละศาสตร์ ไวหน่อยนะ เริ่มไป ดีดีขยับเข้าไปขยับเข้าไปดีดีถึงตัวไว้ถึงตัวไว้ เอาใหม่ดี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  ทีบ
ดีดี
อย่าถอยอย่าถอยดีดีดีสวยบังเตะดิบังดิ
อย่าถอยร้อยเหลือ50
ขา มึงเตะขาแรงๆเขาดิ เตะขาแรงๆเขาดิ
แรงแรงสุดดี
เตะดิทีบอะไรเรา เตะหมุนออกหมุนออกอย่ากอดดิอย่ากอดหมุนออกเตะ ตั้งเลยเตะเลย เตะ เตะดีดีอย่าดิ้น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  ดีดีดี
สองที่บ้านได้พอหน่อย
ยัดซ้ายไปยัดซ้ายไปยัดซ้ายดิเดินหน่อยดี เข้าหน่อยเข้าหน่อยเฮ้ย นะเตะอีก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  ถีบ อะไรสวยเตะอีก เตะดิ เวลาเอาใหม่เร็วเดินไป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 เตะเตะเบิ้ลไปปั๊บสองนี้ดิ นิ่ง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 เข้าไปดิเข้าไปใกล้ดิ
เข้าไป
ตรงหมุนออก เดินมาดิเดินมาดิ อย่าถอยเยอะ ใกล้ๆเลยทีบ ไป ไป ไปดิ อย่ากอดเตะ ไอ้ดีนะอย่ากอดดิ เตะดิ เตะ
ไปได้หัวไป
แล้วนี่ใกล้ๆดิ เข้าไปดิสายหัวไปดิ แข้งหน้า เฮ้ยแข้งซ้ายอ่ะ แข้งซ้ายดิ เฮ้ยเข้ามวยดีๆหน้า1-2อ่ะ เฮ้ย1-2เลย เฮ้ยไปคุณไปเอา เฮ้ยมึงต่อยมวยอะไรเนี่ย ที่ทรงเลย2 นาทีเองมึงวิ่งกัน10 กว่านาที เดินเข้าไป เดินอีก อย่าถอยอย่าถอย ละไป ละตามไปตีอย่ากอดดิตี กระชากไปดิสู้ดิ ตี ตี ตีต่อยดิต่อยต่อยต่อย ตี ตีดิตีดิ ตีได้ดิ เฮ้ยเดินเดินเดินอีก ไปดิใกล้ๆดิได้1-2ไปเลย1-2ไปเลย1-2ไปตี
ไปดิ
1-2เลย
อย่าเข้าไปไหนอย่าเข้าไหน
อย่ากอดอย่างนั้นเลย เตะดิ เตะอีก เฮ้ยดีดิ
1-2หัวเลย1-2หัว
1-2หัวดิเร็ว เตะเฮ้ย1-2ตีดิ เฮ้ยสู้เลยสู้ ไปเดินสู้เลย เดินเลยแรงเลยไม่มีอะไรเสียได้เลย เดิน เร็วเร็วเดินไป เร็ว เร็วแรงเลยหมัดอ่ะหมัดเร็วหมัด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 อย่างเดียว หมัดดิ หมัดอีกหมัดอย่างเดียว หมัดดิหมัด เหลือหมัดเลยหมัดหมัด หมัดอีก หมัดดิหมัดหมัดหมัด หมัดอีกบวกไว้บวกไว้
สองต่อยเลย
ไอ้ใกล้ดิ เร็วๆต่อยเลยต่อยดิต่อย ต่อย ต่อย เฮ้ยหมัด
1-2
1-2เลย1-2 ไอ้ดีน่าเดิน 1-2 ไป